ก็ดีใจที่ ได้พบครอบครัวของแจ็คครับเพราะว่าอาจารย์อภิสิทธิ์ก็เอ่ยถึงให้กับพวกเราก็อธิษฐานเผื่อนะฮะงั้นก็ขอบคุณพระเจ้าในค่ำนี้ที่เราได้เจอกัน ใน <coughs> ค่ำนี้ก็อยากจะแบ่งปันเรื่องของ พยานหลักฐานนะครับพยานหลักฐานเพราะว่า วันนี้ <coughs> ก็เป็นวันที่เท่าไหร่5นะตั้งแต่วันจันทร์อังคารก็คือวันที่5หลังจากที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันอาทิตย์ที่ผ่านไปนั้นนะครับ คริสเตียนทั่วโลกก็มีการเฉลิมฉลอง วันที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะและก็เรานับจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็เป็นวันที่5และถ้าเราจินตนาการถึง 2,000 ปีมาแล้ว ในเวลานั้นเมื่อพระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายทีแรกเนี่ยสาวกของพระองค์เนี่ยโอ้โหทุกคนกลัวกังวลแล้วก็กลัวว่าจะถูกจับจะถูก ฆ่าเหมือนกับพระเยซูคริสต์นะครับแต่ว่าในเช้าวันอาทิตย์ ที่ผ่านไป พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายทรงปรากฏกับพวกผู้หญิงปรากฏสาวกกับสาวกนะฮะแล้วก็ตลอดทั้งอาทิตย์นี้นะครับ ระยะเวลา40วัน40คืนที่พระเยซูทรงอยู่บนโลกใบนี้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์ และในขณะที่พระองค์ทรงอยู่บนโลกใบนี้นะ แน่นอนนะครับพระองค์ก็ใช้เวลาของพระองค์เนี่ยในการที่จะอะไรเรียกว่ายืนยันความจริงทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนสาวกทั้งหลายในคำสอนต่างๆที่เขา ไม่เคยเข้าใจเพราะว่าก่อนที่พระเยซูจะเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่า มีอะไรหลายอย่างที่เขาฟังแต่ไม่เข้าใจแต่เมื่อพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับก็พระเยซูก็ใช้เวลา40วัน40คืนในการที่จะ สั่งสอนหรือว่ายืนยันนะคำสอนต่างๆให้เขาได้รับรู้และเข้าใจนะครับ วันนี้ <coughs> เราจะมาดูตอนหนึ่งนะจากเริ่มจาก1โครินธ์บทที่15นะครับ ก็คือว่า ถ้าเราจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างศาสนาคริสต์ กับศาสนาทั่วไปเนี่ย มีอย่างเดียวนะและก็เป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูเจ้า ถ้าเปรียบเสมือนร่างกายของมนุษย์ก็คือการเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับหัวใจนะครับก็คือร่างกายคนเราเนี่ยจะสวยจะงามเท่าไหร่นะครับถ้าหากว่าหัวใจไม่ทำงานเนี่ยก็หมดละ หมดความเป็นมนุษย์แล้วนะครับฉะนั้นก็พระคัมภีร์บอกเมื่อเราคิดถึงการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูเจ้าเนี่ย เราก็สามารถได้เห็นความสำคัญหรือความแตกต่างของ ความเชื่อของคริสเตียนกับศาสนาทั่วไปนะครับ เราจะดูนะครับใน1โครินธ์บทที่15นะครับ อ่านตั้งแต่ข้อที่12ถึง19เดี๋ยวจะเชิญคุณเต้ยอ่านให้เราฟังก็ได้ครับพี่น้องได้ดูตามนะครับในหน้าที่2314นะครับ
โครินธ์บทที่15ครับข้อ12ถึงข้อ19ครับว่า แต่ถ้าท่านเทศนาว่าพระคริสต์ได้ทรงฟื้นขึ้นมาจากตายแล้วเหตุใดพวกท่านบางคนยังกล่าวว่าการฟื้นขึ้นมาจากตายไม่มี แต่ถ้าการฟื้นขึ้นมาจากตายไม่มีพระคริสต์ก็หาได้ทรงเป็นขึ้นมาไม่ ถ้าพระคริสต์มิได้ทรงเป็นขึ้นมาการเทศนาของเรานั้นก็เปล่าประโยชน์ทั้งความเชื่อของท่านทั้งหลายก็เปล่าประโยชน์ด้วยและก็จะปรากฏว่าเราอ้างพยานเท็จในเรื่องพระเจ้าเพราะเราอ้างพยานถึงพระเจ้าว่าพระองค์ได้ทรงบันดาลให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาแต่ถ้าคนตายไม่เป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ทรงบันดาลให้พระคริสต์เป็นขึ้นมา เพราะว่าถ้าคนตายไม่เป็นขึ้นมาพระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงเป็นขึ้นมา และถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงเป็นขึ้นมาความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์ท่านก็ยังตกอยู่ในบาปของตนและคนทั้งหลายที่ล่วงหลับในพระคริสต์ก็พินาศไปด้วยถ้าพวกเรามีความหวังใจในพระคริสต์ในชีวิตนี้เท่านั้นเราก็เป็นพวกที่น่าสังเวชที่สุดในบรรดาคนทั้งปวง
ขอบคุณครับ เราจะดูข้อที่17เป็นหลักนะครับให้เราอ่านนะขอให้ที่ประชุมได้อ่านพร้อมกันหน่อยนะครับข้อที่17นะฮะ1 2 3
และถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงเป็นขึ้นมา ความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์ ท่านก็ยังตกอยู่ในบาปของตน
ครับเราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับองค์พระเยซูเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ เสด็จลงมาในโลกนี้เพื่อจะตายไถ่บาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย และขอบคุณพระองค์ที่เหตุที่เรามั่นใจและแน่ใจว่าพระองค์มีฤทธิ์มีอำนาจสามารถลบล้างความบาปผิดในชีวิตของเราได้ก็เพราะว่าพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เป็นพยานหลักฐานที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีอำนาจในการยกโทษอภัยบาปผิด และมีอำนาจที่ใช้ชีวิตนิรันดร์แก่ ผู้คนทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ค่ำคืนวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ช่วยข้าพระองค์ในการแบ่งปันพี่น้องในการเรียนรู้เพื่อเราจะเห็นน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าร่วมกันข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน เมื่อเราพูดถึงความสำคัญของการเป็นขึ้นมาจากความตายของ พระเยซูคริสต์นะครับว่า มีความสำคัญอย่างไรอย่างที่บอกนะครับ ศาสนาทุกศาสนา สอนให้คนทำดีอันนี้เป็นคำที่ผมได้ยินอยู่ตลอดเวลาผมเป็นพยานกับคน เขาก็จะสรุปได้ว่าศาสนาทุกศาสนาก็สอนให้คนทำดีนะครับถ้าเราทำดีนะฮะเราก็จะได้ดีถ้าทำชั่วก็จะได้ชั่วนะบางคนก็พูดอย่างนั้น ใช่ครับศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนทำดีแต่ ปัญหาก็คือว่ามนุษย์ไม่มีใครสามารถจะทำดีได้เพียงพอที่จะไปสวรรค์หรือว่ามนุษย์ไม่มีใครสามารถที่จะลบล้างบาปกรรมของตัวเองด้วยความดีด้วยการทำบุญหรือด้วยการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะเหตุนี้เองนะครับว่าพระเจ้าจึงต้องส่งพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้ และวัตถุประสงค์ที่พระเยซูมาในโลกนี้พระองค์ก็คือมาเพื่อตายไถ่บาปของเราทั้งหลายทุกคนที่บนไม้กางเขนนะครับ ดังนั้น <coughs> ถ้าหากว่าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ย คริสเตียนเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับศาสนาทั่วไป แล้วก็เรามีปัญหาเยอะแยะเลยว่าถ้าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ย ในข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านเนี่ยจะมีด้วยกันประมาณ 3-4 อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยในข้อที่15ในข้อที่15ก็บอกว่าเราอ้างพยานเท็จในเรื่องพระเจ้าอันนี้คือปัญหาอันแรกสมมติว่าถ้าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายก็คือหมายความว่าเรื่องพระเจ้าที่เราพูดถึงเรื่องพระเจ้าที่พระเยซูกล่าวอ้างอิงก็เป็นเรื่องโกหก เพราะว่าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตาย นะอันที่หนึ่งทีนี้อันที่สองก็คือในข้อที่17ซึ่งเป็นข้อความที่ผมอยากจะ แบ่งปันเป็นใจความหลักนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติว่าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตาย เหตุที่เปาโลพูดอย่างนี้ในข้อที่17ที่พระองค์บอกว่าอติบอกว่า ถ้าพระคริสต์ ไม่ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์ท่านก็ยังตกอยู่ในบาปของตน นะอันนี้เป็นอันที่สองและเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ว่า เพราะการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูเจ้า ทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าพระเยซูเจ้านั้นมีฤทธิ์ มีอำนาจที่สามารถที่จะยกโทษบาปผิดให้กับมนุษย์ทุกคนได้เป็นอย่างนี้นะครับทีนี้เมื่อเราพูดถึงนะ ว่า ถ้าสมมุติว่าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ย เปาโลบอกว่าเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูเจ้าเนี่ยก็ยังอยู่ในความบาปของตัวเอง นะและมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่มีทางที่จะหลุดพ้นบาปกรรมของตัวเองได้ ดังนั้นนะพระเจ้าจึงให้พระเยซูมาในโลกนี้และสิ่งที่จะทำให้พวกเรามั่นใจว่าพระองค์มีฤทธิ์มีอำนาจที่จะยกโทษอภัยบาปผิดแก่เราก็คือว่าพระองค์สามารถนะที่จะทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือว่า เมื่อพระเยซูทรงอยู่ในโลกนี้นะครับ หลายครั้งที่พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ แต่การอัศจรรย์อันหนึ่งนะที่พระเยซูทำแล้วมีคำสอนประกอบให้เราได้เข้าใจก็คือเหตุการณ์ที่อยู่ใน มาระโกบทที่2นะครับ มาระโกบทที่2ที่พระเยซูทรงรักษาคนง่อยนะครับผมจะอ้างอิงข้อ9ข้อ10ให้พี่น้องได้ดูตามนะครับเพื่อเราจะได้เห็นความจริงตรงนั้น ก็คือว่า ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับพระเยซูทรงรักษาคนง่อยหรือคนอัมพาตคนหนึ่งที่เกิดมาเดินไม่ได้ นะครับเมื่อมีคนนำมาหาพระเยซูเจ้าเนี่ย ทันทีที่พระเยซูเจ้าทรงเห็นคนง่อยนั้นนะครับ พระองค์ตรัสอย่างนี้พี่น้องดูในมาระโกบทที่2นะครับ ก็ดูในข้อ5ด้วยกันนะครับ บอกว่า เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสกับคนอัมพาตว่าลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว นะครับ และข้อ6บอกว่าแต่เมื่อพวกธรรมจารย์บางคนนั่งอยู่ที่นั่น และคิดในใจว่าทำไมคนนี้พูดหมิ่นประมาทเช่นนั้น ใคร จะยกความผิดได้ ผิดบาปได้เว้นแต่พระเจ้าเท่านั้น คือในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับพระเยซูกำลังทำการอัศจรรย์คือทำให้คนง่อยคนหนึ่ง ที่เดินไม่ได้แต่กำเนิดเนี่ยเดินได้ แต่ก่อนที่พระองค์จะทำการอัศจรรย์เนี่ย เมื่อพระองค์ทรงเห็นคนง่อยนั้นปุ๊บเนี่ย พระองค์ก็เห็นนะว่านะเขาเป็นคนบาปคนหนึ่ง เพราะว่าความบาปเนี่ย ไม่มีใครที่เขาเรียกว่าไม่มีใครที่จะอ้างได้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนบาป ความบาปในความหมายของพระคัมภีร์นี่ก็คือการที่เราไม่ได้ถึงมาตรฐานของความดีของพระเจ้า เช่น สมมติว่าเกณฑ์การสอบไล่ของพวกเราสมัยก่อนเนี่ยเราใช้50ใช่ไหมครับ ถ้าคนไหนได้50ก็คือผ่าน แต่ถ้าคนไหนได้49เนี่ย เราเรียกว่าเกือบได้แต่เป็นไงครับ ตก คนที่ได้50เนี่ยเกือบตกแต่ได้อยู่ ทีนี้ สมมุติว่าคนหนึ่งได้สอบได้ 49% อีกคนหนึ่งได้สอบ 30% อีกคนหนึ่งสอบได้ 20% ถามว่า3คนนี้ใครสอบได้ ใครสอบได้ ได้ไหม ไม่ได้สักคนเพราะคนหนึ่งได้49คนหนึ่งได้30คนหนึ่งได้20แล้วมีประโยชน์ไหมคนที่ได้49มาคุยทับคนที่ได้30โอ้ฉันสอบได้เยอะกว่าเธออีกเท่าไหร่49แต่ขอโทษครับ เขาก็ยังสอบตกอยู่ใช่ไหม ผมกำลังชี้ให้เห็นว่าเมื่อพูดถึงความบาปในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยมันไม่มีบาปใหญ่บาปน้อย มันมีบาปอย่างเดียวคือมนุษย์ทุกคนเกิดมาเป็นคนบาปเรามีเชื้อสายของความบาปอยู่ในตัวของเรา เราไม่ต้องสอนให้ลูกของเราโกหกไม่ต้องสอนให้เขาโลภหรือโกรธนะครับแต่ธรรมชาติของความบาปอยู่ในตัวเขาทำให้เขาสามารถแสดงสิ่งเหล่านี้ออกมาได้ ดังนั้นเมื่อพูดถึงคำว่าบาป พระคัมภีร์บอกมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปแล้วในโรมบทที่3ข้อ23บอก26บอกว่าค่าจ้างของความบาปคืออะไรครับ ความตาย ก็คือเราเป็นคนบาปพระคัมภีร์บอกค่าจ้างหรือผลของความบาปก็คือความตายหมายถึงการถูกพิพากษาในบึงไฟนรก นะฮะซึ่ง มนุษย์ไม่มีใครสามารถที่จะทำได้นั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยเราทุกคนมีปัญหา ดังนั้นเมื่อพระเยซูทรงเห็นคนง่อยคนนี้ พระองค์ทรงจัดการกับเขาเรียกว่า ความผิดปกติร่างกายฝ่ายวิญญาณก่อนก็คือการที่ยกโทษอภัยบาปผิดให้กับ คนง่อยคนนี้นะครับ นะดังนั้นพระเยซูบอกลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว คนยิวเหล่านั้นนะครับที่เขาไม่เชื่อในพระเยซูเจ้าเนี่ยในเวลานั้น เขาก็คิดว่าพระเยซูเนี่ยกำลังหมิ่นประมาทพระเจ้าเพราะคำพูดอย่างเนี้ยมันไม่มีใครสามารถจะพูดได้เว้นแต่พระเจ้าองค์เดียวเพราะเขารู้ว่าบุคคลผู้เดียวที่จะยกโทษอภัยบาปผิดให้แก่มนุษย์ก็คือพระเจ้า ดังนั้นเมื่อพระเยซูเห็นคนง่อยและบอกลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว อันนี้ทำให้พวกคนยิวหลายคนก็สะดุด ก็คิดว่าพระเยซูกำลังหมิ่นประมาทพระเจ้ากำลังอ้างตัวเองเป็นพระเจ้าเป็นลักษณะนั้นทีนี้ พระเยซูรู้ความคิดของคนพวกนี้พระเยซูจึงตรัสว่าอย่างไงครับในข้อที่8นั้นบอกว่าและในทันใดนั้นพระเยซูทรงทราบในพระทัยว่าเขาคิดอย่างไรพระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าเหตุไฉนท่านทั้งหลายจึงคิดในใจอย่างนี้เล่า คือพระองค์รู้แล้วว่าพวกนี้กำลังคิดอะไรอยู่ พระองค์ก็เลยบอกเรา ก็หันมาทางคนง่อยแล้วก็พูดกับฝูงชนบอกว่าที่จะพูดว่าลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วกับการพูดว่าลูกเอ๋ยจงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้าแบกและเดินกลับบ้านเนี่ยอันไหนจะง่ายกว่า พวกประชาชนเหล่านั้นก็รู้ว่าการจะพูดว่าลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วเนี่ยใครๆก็อาจจะพูดได้ แต่คำถามคือแล้วอะไรจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนคนนี้นะครับมีฤทธิ์มีอำนาจสามารถยกโทษอภัยบาปเหมือนอย่างที่เขาพูด ดังนั้นพระเยซูเหมือนกับถามเขาเพื่อเขาจะได้คิดให้เขาได้รู้พระองค์คือใคร แล้วพระองค์บอกว่าเพื่อท่านทั้งหลายจะรู้ว่าบุตรมนุษย์ มีอำนาจที่จะยกโทษอภัยบาปผิดในโลกนี้ได้ พระเยซูก็หันมาหาคนว่าลูกเอ๋ยจงยกแคร่ของเจ้าและแบกเดินกลับไป แล้วคนนั้นนะครับก็ ยกแคร่ของตนแบกและเดินกลับไปด้วยความชื่นชมยินดี พี่น้อง ในคำสอนที่ยิ่งใหญ่และก็ชัดเจนในคำสอนในทางของพระเจ้าหรือในคริสตศาสนาเนี่ย ก็คือเราสอนว่า แม้ว่าเราจะเป็นคนบาปขนาดไหนนะครับในชีวิตของเราพระเจ้ารักเรา และพระองค์มีฤทธิ์มีอำนาจสามารถที่จะยกโทษอภัยบาปผิดให้กับคนทุกคน และความบาปผิดของมนุษย์เราไม่ว่าตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันนี้และตลอดจนก่อนที่เราจะตายเนี่ย พระเจ้าสามารถที่จะยกโทษอภัยบาปผิด ดังนั้นเมื่อพระเยซูเจ้านะครับ พบปะกับผู้คน สิ่งแรกที่พระองค์จะทำก็คือว่าพระองค์จะยกโทษอภัยบาปผิดให้กับมนุษย์ทุกคน นะครับเพราะว่าเวลาเราพูดถึงความบาปเนี่ย มันไม่ใช่การที่เราทำร้ายหรือผิด ทำร้ายหรือว่าทำร้ายผู้อื่นหรือเกี่ยวข้องกับมนุษย์เท่านั้น แต่เมื่อเราพูดถึงว่าความบาปก็คือการที่มนุษย์เนี่ย ปฏิเสธ พ่อของตัวเองก็คือพระเจ้าผู้ให้กำเนิดเรานะนั่นคือความบาปเป็นการกบฏต่อพระเจ้านะครับดังนั้นแม้ว่าเราจะเป็นศัตรูหรือกบฏต่อพระเจ้า พระเยซูเจ้า ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่สามารถจะยกโทษอภัยบาปผิดให้กับมนุษย์ เมื่อเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ เป็นเหตุการณ์ตอนที่พระเยซูยังไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตาย แต่สิ่งที่แสดงถึงว่าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจที่จะยกโทษอภัยบาปผิดก็คือการที่พระองค์สามารถทำการอัศจรรย์ ให้คนง่อยที่เดินไม่ได้แต่กำเนิดเดินได้อันนี้มันเป็นการกระทำที่เขาเรียกว่าเหนือธรรมชาติ และพระองค์ไม่ได้ทำเพื่ออวดบารมีแต่พระองค์ทำเพื่อจะให้คนผู้ฟังคำสอนของพระองค์ได้รับรู้และเข้าใจว่าพระองค์คือพระเจ้า และยิ่งเมื่อพระองค์เสด็จเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับคำสอนเรื่องการอภัยบาปเนี่ยจึงเป็นคำสอนที่สมบูรณ์แบบ นะสมบูรณ์แบบแล้ว ก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์เนี่ยนะครับพระองค์ก็สั่งสอนหรือบอกกับสาวกของพระองค์เกี่ยวกับเรื่องของการอภัยบาปว่าอย่างนี้นะครับเราก็ดูตรงนี้หน่อยนะครับเปิดไปที่เราเปิดมาข้างหน้าหน่อยก็ได้นะครับมาที่มัทธิวบทที่28นะครับข้อที่18นะครับ ข้อที่18 ให้พี่น้องอ่านพร้อมกันนะครับข้อ18จนถึง20ครับ2ข้อนะครับ1 2 3
พระเยซูเสด็จเข้ามาใกล้ และตรัสว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมาในนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ ดูเถิดเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นโลก
อาเมน ในข้อที่16นั้นพระเยซูบอกว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้น ในสวรรค์ก็ดีในโลกก็ดีมอบไว้แก่เราแล้ว คำพูดหรือพระดำรัสของพระองค์ตรงนี้มีความหมายมาก ก็คือว่า เหตุที่พระเยซูเจ้าทรงตาย บนไม้กางเขน ถูกฝัง3 วัน 3 คืนและเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ย ก็เพื่อที่จะมาช่วยมนุษย์เราผู้เป็นคนบาป ให้สามารถหลุดพ้นบาปกรรมให้สามารถได้รับการชำระหรือลบล้างความบาปที่มันติดอยู่ในหัวใจเนี่ยให้สะอาดได้ และสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจในคำสอนหรือเรื่องนี้ก็คือว่า พระองค์เองเป็นขึ้นมาจากความตาย ถ้าสมมติว่าพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายคำสอนอันนี้จะมีประโยชน์อะไรหรือที่พระองค์บอกว่าลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยเนี่ยในเมื่อพระองค์ก็ตายเหมือนเรา แต่พี่น้อง เพราะพระเยซูเจ้าเป็นขึ้นมาจากความตายและหลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์พระองค์บอกว่าอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ และก็บนแผ่นดินโลกเนี่ยอยู่ในกำมือของเราแล้วแล้วพระองค์ก็สั่งพวกสาวกของพระองค์คือเราทั้งหลายเนี่ยให้ทำอะไรก็ดูได้นะครับในลูกาบทที่24นะครับข้อที่46นะครับและข้อที่48ถึงข้อที่48นะครับ ลูกาบทที่24ข้อ46ถึง48ครับเดี๋ยวให้พี่น้องอ่านพร้อมกันนะครับ ลูกา24นะครับ46ถึง48นะครับ พร้อมแล้วอ่านนะครับ1 2 3
และต้องประกาศในนามของพระองค์ เรื่องการกลับใจใหม่ และเรื่องยกบาป กางเขนตั้งเขาที่กรุงเยรูซาเล็ม พระเจ้าอาณาจักรแคว้นยาทรงบอกว่า
ครับขอบคุณครับ ในข้อที่47นะครับอันนี้เป็นถ้อยคำของพระเยซูเจ้าก่อนที่พระองค์เสด็จสู่สวรรค์นะพระองค์บอกว่า เหตุที่พระองค์ตายบนไม้กางเขนเนี่ย ก็เพื่อที่จะช่วยคนบาปให้หลุดพ้นจากความรู้สึกบาปผิดในชีวิตนะครับดังนั้นการที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายก็เป็นการยืนยันคำสอนของพระองค์ว่านี่คือสิ่งที่จริงนะและก็เป็นไปได้ ดังนั้นพระองค์จึงมอบหมายให้กับผู้เชื่อในพระองค์เนี่ยทำหน้าที่อะไรครับในข้อที่17บอกว่าและจะต้องประกาศในพระนามของพระเจ้าเรื่องการกลับใจใหม่และเรื่องอะไรครับ ยกบาปทั่วทุกประเทศ ขอบคุณพระเจ้า เพราะพระเยซูเจ้าเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์สั่งคริสตจักรสั่งผู้เชื่อเนี่ยบอกว่าให้ท่านเนี่ยออกไปทั่วโลก บอกให้กับมนุษย์ทั้งหลายได้รับรู้ว่า แม้ว่ามนุษย์จะเป็นคนบาปขนาดไหน นะ พระเยซูเจ้ามีฤทธิ์มีอำนาจที่สามารถลบล้างความรู้สึกบาปนั้นในจิตใจของทุกคนได้พี่น้องพวกเราที่เปิดใจเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเราก็เรียนรู้ใช่ไหมว่ามันอัศจรรย์แค่ไหน ที่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาอยู่ในใจของเราชำระล้างความรู้สึกเป็นคนบาปให้หมดสิ้นจากจิตใจของเราแน่นอนนะครับเมื่อเราฟังข่าวประเสริฐนี้เราต่อสู้กัน อย่างคุณนุชนี่ต่อสู้หลายปีใช่ไหมครับ เราไปเป็นพยานครั้งแล้วครั้งเล่าก็ดูเหมือนว่าจะเชื่อแต่พอถึงจะเชื่อจริงๆก็เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไปใช่ไหม แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเรารู้สึก กินแหนงไหม ไม่กินแหนง <laughs> เอ๊ะกินแหนงภาษา กลางนี่ก็ว่ายังไงกินแหนง มันไม่ค่อยซึ้งเหมือนคำว่ากินแหนงภาษาเมืองนะ <laughs> ก็คือเราไม่เสียใจที่เราได้เชื่อนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้าดังนั้นพี่น้อง ความรู้สึกเป็นคนบาปเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าทำงานในใจของเรา นะฮะ แล้วผมยังจำได้นะครับว่าที่เชียงใหม่เราเนี่ย มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาได้ยินได้ฟังเรื่องของพระเยซูหลายครั้ง แต่เขาเองมีความรู้สึกเป็นคนบาป เพราะว่าตอนที่เขาเป็น อนุชนเนี่ย เขาทำแท้ง นะเขาทำแท้ง ความรู้สึกบาปความรู้สึกกรรมที่มันตามมาก็ตามรู้สึกเนี่ย เขาพยายามจะทำหลายอย่างนะครับผมยังจำได้นะฮะวันนั้นเนี่ยผมไปที่แม่ลาน้อย นะประมาณบ่ายวันเสาร์นะครับก็มีโทรศัพท์นะจากน้องผู้หญิงคนนี้โทรมาหาผม เขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาไปทำกิจกรรมทางศาสนา แต่ว่า เมื่อเขาเดินไปเนี่ยจุดเทียนเดินไปเนี่ย เขาถามตัวเองว่า เขาจะต้องเดินอย่างนี้กี่รอบ ทำอย่างนี้กี่ครั้งและกี่ปีถึงจะมีความรู้สึกว่าตัวเองได้รับการชำระล้างบาปที่เคยทำเขารู้สึกมันไม่มีคำตอบมันมืด นะเขาก็โทรเขาคุยผมคุยกับผมผมก็บอกว่าเนี่ย นะหนูพรุ่งนี้เนี่ย3 โมงเนี่ย เรามาเจอกันที่ออฟฟิศฉันจะได้พูดคุยด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ ก็วันอาทิตย์พ่อตอนนั้นเรานมัสการวันตอนบ่ายเท่านั้นเนาะก็มาคุยกับน้องคนนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับจากความรู้สึก มีความรู้สึกว่าเป็นคนบาปนะเพราะเป็นคนที่ทำบาปเกี่ยวกับเรื่องของการทำแท้งฆ่าเด็กเนี่ยนะเขามีความรู้สึกบาปในจิตใจนะครับ และวันนั้นเมื่อเขาเปิดใจเชื่อต้อนรับพระเยซูเจ้ามาอยู่ในใจ ความรู้สึกเป็นคนบาปนั้นถูกยกออกไปจากจิตใจของเขา ทำให้เขามีความสุขและความชื่นชมยินดีพี่น้องครับ เหตุที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายก็เพราะพระองค์มีฤทธิ์มีอำนาจที่จะล้างบาปผิดในชีวิตของเราได้ดังนั้นพวกเราที่เชื่อในพระเจ้า ควรจะชื่นชมยินดีและควรจะเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมที่จะบอกกับพี่น้องของเราทั้งหลายที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ให้รู้ว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นการพิสูจน์ให้รู้ว่าพระเยซูเจ้าสามารถยกโทษอภัยบาปให้กับเราได้เมื่อเราเปิดใจเชื่อต้อนรับเอาพระองค์ และเป็นหน้าที่ของคริสเตียนทั้งหลายนะครับที่เราจะต้องบอกข่าวดีอันนี้ให้กับชาวโลกที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าอย่าเก็บข่าวประเสริฐพระกิตติคุณไว้สำหรับตัวเองแต่ เรามีหน้าที่ที่จะแบ่งปันนะถ้าภาษาของคริสเตียนภาษาของเปาโลคือว่า เราเป็นหนี้เปาโลบอกอย่างข้าพเจ้าเป็นหนี้ทั้งพวกอนารยชนพวกปัญญาชนพวกกรีกและพวกยิว ก็คือเป็นหนี้ในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐกับคนเหล่านั้นทุกครั้งที่เราได้ประกาศกับคนเนี่ยเรากำลังใช้หนี้ของเราเพราะวันหนึ่งเมื่อเราจากไปเราอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยถ้าคริสเตียนคนไหนไม่เคยประกาศไม่เคยเป็นพยานเนี่ยจะรู้สึกอายมากที่ตัวเองเนี่ยเหมือนกับมีหนี้ท่วมหัวมาหาพระเจ้าหมายความว่าไม่ประกาศในเรื่องของพระองค์กับใครเลย ดังนั้นอย่าให้เราเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่ให้เราเป็นคนที่รักพี่น้องของเราการที่เรารักเพื่อนบ้านของเราสิ่งดีที่สุดที่เราให้ก็คือ พระเยซูคริสต์เจ้าให้กับเขาเหล่านั้น ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ